สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อัจฉริยะถูกหักหลัง คนเป็นแม่ไม่รักลูก คิดแต่เรื่องเงิน อัจฉริยะเปิดใจล่าสุด ต้องบอกเลยว่าจากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมนิดา เกิดเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ท จมหายกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ผ่านมา ขณะร่องเรือกับแก๊งเพื่อน ห้า คน กลายเป็นคดีความที่ยืดเยื้อมานานมากๆเลยทีเดียว จนเกิดความวุ่นวาย ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมา สาม เดือนกว่าๆแล้ว ก็ยังเป็นที่น่าสงสัยและพบพิรุธมากมายเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าแตงโมพลัดตกเรือ เพราะเป็นอุบัติเหตุหรือถูกฆาตกรรมกันแน่ สังคมอยากได้คำตอบมากๆ และยังคงติดตามความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ทางด้านคนบนเรือก็ยืนยันมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ แต่หลายคนก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เพราะอยากจะเห็นหลักฐานที่แน่ชัด หลายหน่วยยื่นมือเข้ามาช่วยหาความจริง แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปอะไร ทางด้านอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เป็นหนึ่งคนที่ยังคงเชื่อว่าแตงโมถูกฆาตกรรม ตอนนี้เจ้าตัวก็กำลังเร่งหาหลักฐานมาพิสูจน์ความจริง ก็เริ่มมีความคืบหน้าเรื่อยๆ โดยก่อนหน้านี้อัจฉริยะได้ออกมาแฉเหตุการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับคดีของแตงโมมากมายเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่สามารถจับตัวคนผิดมารับโทษได้ ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวพยายามหาความจริงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดอัจฉริยะได้ออกมาพูดถึงการทำงานทั้งหมด พร้อมพูดถึงแม่แตงโม โดยเผยว่าตนนั้นได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุ่มทุกอย่างเพื่อทำคดีนี้ แต่แม่แตงโมนั้นไม่ได้ให้ความช่วยเหลือแต่อย่างใด ตนไม่เคยเจอแม่แบบนี้ ไม่เคยรักแตงโมเลย คิดแต่เรื่องเงิน หากพ่อโสอยู่คงไม่ต้องเหนื่อยมากขนาดนี้ ตนตั้งคำถามไม่รู้เป็นแม่จริงหรือเปล่า อัจฉริยะเผยต่ออีกว่า ตนต้องสู้กับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม และรู้ว่าแม่แตงโมแอบไปเจรจาเรื่องเงิน เพราะมีการดูดโทรศัพท์ของแม่แตงโมที่สอท ซึ่งมีการบันทึกเสียงไว้ ทำให้รู้ความจริงว่า คุณต้องการเพียงอย่างเดียว ยังไงรอติดตามความคืบหน้าต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ